ใจดีจังเลย ไม่รู้จะตอบแทนยังไง
โอ้ยไม่ต้องตอบแทนโกกีหรอกค่ะโกกีอะทำด้วยใจที่ผ่านมาพี่ก้องก็ช่วยเหลืองานโกกีตลอดเรื่องแค่เนี้ยเล็กน้อยค่ะเอ๊ะ แต่ทำไมวันนี้โกกีรู้สึกว่า แววตาสายตาพี่ก้องอะค่ะเป็นเศร้าๆไหมมีอะไรหรือเปล่าบอกโกกีได้นะโกกีเราฟังทุกเรื่องนะคะ
อืม
อันนี้ พี่ก้องหรือพี่ขอนไม้
ให้นั่งปรับตัวเอาต่อมานี่ เฮ้ยเล่นดีเด้นางเล่นดีนะ
นั่นแหละ
โอ้ยน้องผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ช่องสาม
เออ
เขาไม่ช่องเขามีเขามีเขามีเลือดช่องสามอยู่แล้ว
หรอ เก่งนะหมายถึงว่า คือไม่ต้องปรับอะไรเลยอ่ะ
อ่ะ
อ่ะต่อ
ก็ ก็พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
พี่ก็บอกเลยว่าพี่
อ่ะส่งไปอีกรอบหนึ่ง
โอเค
ส่งไปอีกรอบหนึ่งให้เขาอีกรอบหนึ่งอ่ะอย่ากดดันตัวเองทำได้ค่อยๆไปมันไม่ได้
ไปปล่อยฟรีๆมัน
มันไม่มันไม่ได้ในรอบนี้หรอกมันสิค่อยๆได้ค่อยๆไป
โอเค โอเค
ถูก
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ก้องแค่เนี้ยถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยค่ะขณะพี่ก้องค่ะช่วยงานโกกิมาตลอดแค่เนี้ยไม่เป็นไรเลย เอ๊ะแต่ว่าวันเนี้ยสีหน้าแววตาพี่ก้องดูไม่สดใสเลยนะคะเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรไม่สบายใจอ่ะ
ก็มีเรื่อง
บอกโกกิได้นะคะ
ก็มีเรื่องเศร้านิดหน่อยครับ
มีเรื่องอะไรเหรอคะบอกโกกิได้นะ
ก็มีเรื่องกับ แฟนเก่านิดหน่อย
อ๋อ มีเรื่องกับแฟนเหรอ ไม่เป็นไรหรอกพี่คนเราอ่ะเป็นแฟนกันมันก็มีรักกันทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวก็คืนดีนะคะ
พี่พี่ไงบ้างพี่ว่าไงอ่ะไม่เป็นไรหรอกพี่คนเรามันก็ทะเลาะกับแฟนเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละ
ใช่พี่ก็ใครแน่อยู่
หรอ
ใช่ใครแน่
พี่มาคนเดียวเหรอวันนี้
มาคนเดียวครับ
แต่หน้าพี่ใสนะวันเนี้ยพี่ใช้อะไรเนี่ย
อืมทำ ฮะใช่นาริตะ
ใช้อะไร โอเค
<laughs> ยังยังยังมาเดี๋ยวดิ
ยังยังอยู่
มันว่าส่งตามบทมันจะไปเขาเขาก็ถือเด้
ตั้งบนโต๊ะเตียนเลย แล้วต่อสายไปเอา
ถือเด้
เป็นเป็นโต๊ะสำหรับปิ้นอย่างเดียวเลยนะ
อ้าวทำไมล่ะเนี่ยรอบนี้คงไม่รอดคงไม่ เป็นเรื่องธรรมดา
ฝากนะพี่น้องนะครับฝากในนักแสดงเขากำลังสอบไปทีละคิวทีละคิวครับตื่นกำลังมาสอบรีโอยังกะกำลังรอคิวสอบครับพี่น้องคุณนะสปอนเซอร์หลักของเรานะครับในค่ำคืนนี้นะต้องขอบคุณทุกแบรนด์เลยอย่างหรูหราไฮโซ นี่คือโตเกียวมิวสิกไลฟ์สตรีมมิ่งครั้งที่สองครับขอบพระคุณสปอนเซอร์หลักของเราเลยค่ำคืนนี้หลักๆของเราตลอดทั้งปีคือน้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บนะครับพี่น้องแบรนด์โซซูเปอร์ ออยคือแบบว่าเป็นกับ oil น้ำมันเป็น oil สำหรับผิวยางดีพี่น้องนะครับผมต้องแบรนด์โซ่เลยครับพี่น้อง กอมฟีน่าครับบริษัทกอมฟีน่าจำกัดนะครับบริษัท ร้านกะเพราเดอร์บอกเลยว่าทุกกะเพราทุกสูตรต้องจบที่กะเพราเดอร์นะครับเส้นก๋วยจั๊บนะครับเส้นก๋วยจั๊บอีกอย่างคือบังของข่อยละบัดนี้บ่เห็นพี่เส้นเตอร์ข่อยกล้วยเส้นเส้นก๋วยจั๊บตาดาว เส้นก๋วยจั๊บตาดาวแบบว่า เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเส้นก๋วยจั๊บที่อร่อยที่สุดณเวลานี้ต้องยกให้เส้นก๋วยจั๊บตาดาวนะครับอ่าน้ำมังคุดตาพนารินครับพี่น้องเพื่อสุขภาพผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาสามารถดื่มสามารถกินได้ขนมไลฟ์ฟุต อ่าเป็นขนมผลไม้เนื้อเหมือนผลไม้แบบคือเหมือนผลไม้และก็เป็นผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมความหนึบหนึบที่มาพร้อมกับเนื้อผลไม้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใครที่กินแล้วหลงรักแน่นอนชอบแน่นอนแล้วก็ด็อกเตอร์กังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องกำจัดขนนะครับพี่น้องแล้วก็ปลาร้าตำนัวน้ำปลาร้าที่คู่ควรกับคนอีสานบ้านเฮาแล้วก็เหมือนมนตาบริษัทเหมือนมนตาติดตามแฟนเพจได้ที่เหมือนมนตาความปังความเฮงต้องไปที่เหมือนมนตรานะครับ โหน้ำตาล เอารถบ้านพาดุลมาใช้เหรอ นี่คือให้ผู้ใหญ่รอตั้งชั่วโมงเลยเหรอทุกคนรอนางเอกคนเดียวเหรอลูก คุณพ่อสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้เอาไปแดงไม่ได้บอกมึงนี่
มันก็อย่างนั้นแหละ
รถก็สตาร์ทไม่ติดอะไรก็ไม่รู้
อะไรทำไม่ติด
มันให้ใส่เกียร์พีนะเราไปใส่เกียร์ว่างแล้วตอนดับเครื่อง
เติมน้ำมันแล้วก็
ใส่กี่ว่ามันมันไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ไงก็เติมน้ำมันมันก็ยังไง
แล้วรถแล้วรถก็บอก
เอารถมามากันสามคนพ่อน้ำตาลมาส่งนะครับสวัสดี
มันไม่เหมือน
เอฟ ซี ลุงดำครับมา เยี่ยมแต่ว่าพี่ทำไมรถไปสตาร์ทไม่ติดท่านเป็นอย่างน้อยท่านดอกได้แล้วพี่พะนะ
แล้วทีนี้เปิดอันนี้ก็ไม่ได้ทีนี้เปิดที่เติมน้ำมันอ่ะ
เออมือใหม่ไม่ใช่ละ รถบ้านกับบ้านชิน
พอเปิดปุ๊บ
ป้าน้ำตาลไม่อยู่กับมือนี่
เอ้าก็ไม่รู้
ของฉันนี่หว่า
นานอยู่ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่มาจากฟินแลนด์จะมาถึงวันที่สิบสาม
รู้รู้แล้ว
เบื่อเขาคุยกันตลอดเหรอทำไมรู้อ่ะ
เขาดูคลิปไงคะ
อ๋อดูคลิปเหรอ
เดาเอา เดาเอา
อืม
ผู้เจอรถเหรอปกติ
เดี๋ยวเอาไปเอาไว้ก่อนเอาเอากองก่อนกูใจนุ่น นักแสดงเร็วรอนางเอกคนเดียวค่ะบทมึงเยอะกว่าเพื่อนกูบอกไว้ก่อน
แล้วหนูก็ท่องได้แล้วไม่ต้องอ่านบทอีก
สาธุมึงไปดูบอกกล้องให้ก่อน
พอมี
เล็บเหยื่อขอนไม้ค่ะ
ถ้ามีกล้องเล่นไม่ได้หนูก็เล่นไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว รถที่ซื้อให้ บ้านวารุณนะครับวันนี้ได้ใช้งานมาส่งน้ำตาลถึงที่เลยเห็นไหมได้ใช้งานแล้วเห็นไหมเห็นไหม